นี่ครับแมวครับแมวกินสาหร่ายครับ สงสัยจะอร่อยมากครับเนี่ย แมว แมว มานี่มานี่มานี่ นี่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  ไปไหนไปไหน มาเพไหน
กำลังจะข่มขืนแมวครับ
นี่นี่นี่สาหร่ายนี่สาหร่ายนี่
โอ้ไม่กินครับไม่กิน
เอ้าไม่กินละกินแล้วล่ะเลยเอ้า เฮ้ยมากินว่ะ นี่ไกนี่ไงกินแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยไปมา ไม่เอามากล้ากินเลย มานี่มานี่มานี่ นี่ไง
นี่คือภารกิจของนักรบชายแดนครับ ให้แมวกินสาหร่ายครับ
นี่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  ซูมกันซูมกัน ของมันมากอ่ะ กินมั้ยกะ อ่ะ
ทุกคนให้ครับมันไม่ค่อยเต็มครับ
มึงก็ว่าไปเลยมึงนะ หวานหน่อยหวานหน่อยชอบหน่อย ขอพ่อพอดีมั้ยบ็อกเซอร์กูเลย นี่นะนี่นะแมวแมวแมว แมว นั่นแหละนั่นแหละ อืมอืม อืม อืม โอ้อิ่มอิ่มแล้วกะ ไง อืม อืม มากินล่ะ
เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว
กินแล้วแต่มึงเด้อพอละ
ดูที่หลับที่นอนของพวกมันครับ